สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมพัชระ พูลเจริญภักดีธรรมาภิบาลไทย รวมไทยสร้างชาติ วันนี้เราก็ยังอยู่ที่ จังหวัดปทุมธานีนะครับเพราะว่า วันที่1นี้กรรมาธิการที่เกี่ยวข้องก็ จะเชิญทั้งสองฝ่าย ฝ่ายผู้ร้องและฝ่ายที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นจังหวัดปทุมธานีโยธาธิการจังหวัด อุตสาหกรรมจังหวัด ไปให้รายละเอียด ซึ่ง หลายท่านก็มาขอความร่วมมือ ทางรายการนะครับเพราะว่ารายการของเราเนี่ยได้เกาะติด ก็จะกราบเรียนท่านผู้ชม คร่าวๆนะฮะ เพื่อเป็นบรรทัดฐานแล้วก็ เพื่อให้ ทางกรรมาธิการที่จะ สอบสวนข้อเท็จจริง ได้รับทราบผ่าน รายการนี้เพราะรายการนี้เราก็จะออก วันเสาร์ ที่จะถึงนี้แล้วก็ส่วน วันที่เขาจะทำการ ตรวจสอบข้อเท็จจริงก็เป็นวันที่1เดือนธันวาคมครับ เรื่องราวก็มีอยู่ว่า อันนี้เป็นข้อมูลที่ผมรับทราบ จากปากของนางสาว เจินเจินนะฮะพร้อมกับ น้องๆทีมงานถ่ายทำ ทั้ง4คน ซึ่งก็ไปนั่งฟังด้วยกัน ที่ห้องเย็นสุขาวดีนะฮะ แล้วก็นางสาวเจินเจินก็นัดพบ กับผมหลายแห่ง ทั้งสมุทรปราการกรุงเทพ ทั้ง ร้านอาหารต่างๆไม่ว่าจะเป็น ที่เซ็นทรัลบางนาหรือที่ซอย อ่อนนุช ร้านกาแฟสตาร์บัคเชอรี่มอนซึ่ง ข้อมูลทั้งหมดก็นางสาวเจนเจินกับ รายการ49 กระทรวงอุตสาหกรรมซึ่ง คนหนึ่ง ซึ่งให้ข้อมูลกับผมมาตลอดแล้วก็ มาขอร้องให้ช่วยผมประสานสื่อ และให้ช่วยออกสื่อ เพื่อ ไม่ให้ มีการ วิ่งเต้นล้มคดี แต่คลิปที่แล้วก็จะมีเสียง ยืนยันว่ามีการเก็บสวย ส่วนจะเป็นสวยอะไรนี่ต้องให้ทางกรรมาธิการแล้วก็ปปช ปปป ปปทดำเนินการนะครับว่า มันมีการเก็บสวยกันนะใครนะเก็บสวยครับ ไอ้สวยนี่ มันจะเกี่ยวข้องกับการ เรียกรับเงิน ของ ปลัดเส้นใหญ่ ในอ้อมอก เครือข่าย เสี่ยผอ40 ผ40กับน40มันเกี่ยวข้องกันยังไงเนี่ย ก็ต้องไปถาม กวนก๊อฟ200,000นะฮะไอ้กวนก๊อฟ200,000นี่ก็ มันก็มี ข้อมูลทั้งวาจาทั้งตัวหนังสือ ส่วนเรื่องการออกแบบ ทั้งวิศวกรสถาปนิกก็ได้โทรพูดคุยก็ต้องขอ ขอบคุณ ท่านเอกอุดมสูหานะครับที่เป็นคนแนะนำผม ขอบคุณ ท่านสารวัตรประดิษฐ์ ซึ่งผมก็จะรวบรวม คลิปเสียงทั้งหมดเนี่ยนะฮะ วันที่มันจะสอดคล้องเจือสมกับหนังสือหรือไม่เพราะว่า จากหนังสือจะเห็นว่าท่านอุตสาหกรรมปทุมท่านได้ทำหนังสือแจ้งไปทางปปช.แล้วเนี่ย เพราะฉะนั้น จะเห็นได้ว่าการตั้งแต่วัน ก่อนที่จะขอใบรอง4จนกระทั่งมีใบรอง4ปัจจุบันนี้ นางสาวจันเจิน กับผู้ที่ มีรายชื่อที่เกี่ยวข้องก็เป็นคนดำเนินการนะครับจนใครจะดำเนินการยังไงก็ต้อง ไปสอบถามจากปาก ของนางสาวจันเจินกับสามี จากหลักฐานที่ผมนำเสนอไป ในหลายๆตอนที่ผ่านมาก็จะเห็นว่า นางสาวจันเจิน เธอมีความรู้ด้านกฎหมาย ซึ่งผมก็มาเพิ่งรู้ว่าเอกสารเหล่านี้มันแพร่ไปที่ หลายจังหวัดตั้งแต่ลำพูนอุตรดิตถ์ปทุมธานีเชียงใหม่ ก็แสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ย ตามที่รายการ49ขอบคุณเจนเจิน เธอบอกว่าเธอถูกเรียก และเธอก็ไปถอนเงิน แล้วก็นำเงินไปให้ไอ้ปลัดตัวแสบเนี่ย จริง หลังจากนั้นเครือข่ายธรรมาภิบาลก็ ลงพื้นที่ พบช่าง ต่างๆเนี่ยนะฮะ พบทั้งร้านอาหารทั่วไปร้านอาหารป่า พบหลายๆพื้นที่จนกระทั่ง มีการนำมาคืนเงินเพราะว่า ไอ้ปลัดตัวแสบนี่มันก็ทนกดดันจาก ทุกหลายหน่วยงาน ก็โดยเอาเงินที่เรียกรับไปนะครับมาคืน นางสาวเจนเจนก็ให้น้องชายมาพบ ที่ร้านเลอนัว ซึ่งร้านอาหารเลอนัวเหล่านี้เนี่ย ผมไม่รู้จักหรอกครับแต่ว่าคนที่รู้จักก็คือ คุณเจนเจิน สามีเธอและน้องชายเธอ แล้วก็เมื่อเรารู้ร้านเราก็ โทรแจ้ง ท่านสารวัตรประดิษฐ์ ถึงยังไงผมก็ต้องขอบคุณพี่ผลพี่น้องสื่อมวลชนที่ พาผมไปขอความ เมตตาจาก พี่เต่าผู้การ3 ป.นะครับแล้วก็ต้องขอบคุณพี่เต่านะครับขอบคุณท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลาง ที่ กรุณาวางแผน จนได้เงินคืนซึ่งผมยอมรับจริงๆว่า เป็นฝีมือสารวัตร ประดิษฐ์กับผู้กองเอกนะครับที่ ไอ้ปลัดล้านห้าเนี่ยนำเงินที่เรียก รับมาคืนที่ร้านเรอนัวซึ่ง จากนั้นไม่กี่วันเอกอุดมสูหาก็ไปที่ร้านแล้วก็ น้องๆทีมงานที่ถ่ายทำ ก็ไปด้วย แล้วเราก็เก็บภาพเก็บหลักฐานไว้ตลอด ซึ่งช่างดอนอะไรก็โทรหาผมนะฮะ ช่างอะไรต่างๆเนี่ยต่างคลิปเสียงก็โทรหาผมหมดครับหลังจากที่นำเงินมาคืน และก็ปรากฏเป็นข่าว แล้วคือการประสานงานเนี่ย ก่อนที่จะคืนเงิน และก็ ถูกเรียก รับเงิน แล้วก็นำเงินมาคืนเนี่ยล้วนมี ประจักษ์พยานหลักฐานซึ่งจากปากของ นางสาวเจนเจน น้องสาวนางเจนเจนเรื่องมากับเราทุกครั้งนะฮะไปทุกที่ ไปกับน้องๆทีมงานที่ถ่ายทำทุกชุดเรามีทั้งหมด4ชุด น้องๆที่เอาโดรนไปบินน้องๆวิศวกรพี่ๆคณาจารย์มหาลัย หลายมหาลัย เพราะฉะนั้นสรุปว่าก็คือว่า เรื่องราวของนางสาวเจนเจนเกิดขึ้นหลังพรบอำนวยความสะดวกต่อประชาชน2558เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะเป็นค่าแบบมันต้องแจ้งแต่วันไปขอแล้วทีนี้สถาปนิกวิศวกรเขาก็บอกเขาดำเนินการถูกต้อง ค่าแบบนางสาวเจนเจนก็ต้องจ่ายกับวิศวกรสถาปนิก2คนเนี่ยครับ ตามคลิปเสียงที่เรานำเสนอไปแล้ว2หลังจาก นำเงิน ไปคืน แล้วเอาเงินที่คืนเนี่ยไปไว้ที่สำนักงานปปช.ทำไม ปลัดล้านห้ากับพวก ทำไมนางสาวเจนเจน ไม่แจ้งว่าเข้าใจผิดจนกระทั่งมีการ ดำเนินการของ3 ป.มีการดำเนินการของสภ.คลองหลวง พอเดือน สิงหาคม เหตุการณ์มันเกิดมานานแล้วตั้งแต่คุณเจนเจนไป ร้องเรียนทุกหน่วยงานนะครับ อุตสาหกรรมจังหวัดนี่ผมว่าอุตสาหกรรมจังหวัดยืนยันได้ว่า นางสาวเจนเจนดำเนินการเองเพราะฉะนั้นเนี่ย ขณะนี้อุตสาหกรรมจังหวัดต้องตรวจสอบเอกสารทั้งหมดแล้ว ตรวจสอบต่อต้นเลย กรมที่ดินต้องตรวจสอบว่าการซื้อที่ดินมันซื้อยังไงผ่านซื้อจากใครนะ และชื่อดินนั้นมันถูกต้องพื้นที่สีหรือไม่ อันนี้เป็นเรื่องของฝ่ายบ้านเมืองผมก็ไม่เกี่ยวข้อง แต่วันนี้เพื่อจะอธิบาย ไทม์ไลน์ห้วงเวลาเพื่อ ท่านผู้ชมก็ดี กรรมาธิการที่เกี่ยวข้องก็ดีเนี่ย ได้รับทราบในเบื้องต้นแล้วก็ ผมเองก็จะต้อง รวบรวมหลักฐานส่งน้องๆที่ถ่ายภาพทั้งหมดเนี่ยนะฮะ น้องๆที่บันทึกเทปเนี่ย ก็พร้อมจะให้การเป็นพยาน ทุกสถานที่ คุณเจริญผลเอี่ยมพึ่ง คุณจิรัชยาดวงสะเก็ด และพยานอีกหลายๆปากเนี่ย ก็พร้อม ที่จะยืนยัน ว่า วันเวลาห้วงเวลา สถานที่ ทั้งหมดนะครับ หรือแม้กระทั่ง การใดก็แล้วแต่ ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยล้วนมีประจักษ์พยานหลักฐาน พยานแวดล้อมพยานเอกสารพยานบุคคลครับเพราะฉะนั้น วันนี้เนี่ย คนปทุมก็ดีใจ ที่ว่าผู้ว่าหมูป่าท่านมา เป็นผู้ว่าปทุม แผ่นดินปทุมก็สูงขึ้นเพราะว่า คนดีได้มาเป็น พ่อเมืองนะฮะ เรื่องราววันนี้ก็ต้องให้พ่อเมืองปทุมธานี ท่านผู้ว่าหมูป่า ท่านเคยขึ้นเขาลงห้วย จากจังหวัดเชียงรายลำปาง แต่ท่านปทุมนี่รถลาติดท่านไม่ต้องถีบจักรยานไปนะฮะไม่ต้องไปต้องถีบจักรยานไปที่ท่าโขงหรือว่าร้านเรือนัวท่านสามารถขับรถจาก ให้คนขับท่านขับรถจากศาลากลาง ไปร้านเรือนัว ไปลาซอย5แล้วก็ ท่านสามารถดูแลตรวจสอบเอกสารจากอุตสาหกรรมจังหวัดปทุม มันชัด การซื้อขายที่ดิน ก็ชัด นะฮะการเบิกเงินอะไรชัดหมดนะฮะเรื่องราวต่างๆที่ นางสาว เจนเจน ร่วมกับข้าราชการ49ให้ข้อมูลกับ พวกกับผมหรือว่า ให้ข้อมูลกับพยานซึ่ง ข้อมูลทั้งหมดนี่ เราไปที่ห้องทำงานของอาจารย์คนนั้น ก่อนจะรับ เป็นธุระช่วยประสานสื่อให้ ใช้เวลาไม่ต่ำกว่า3 เดือนนะฮะแล้วก็เก็บข้อมูล ไปทุกๆที่ เพื่ออะไรครับ สนองนโยบาย ของรัฐบาลในการปราบปรามทุจริตและสนอง พระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาล ที่ 9 และรัชกาลที่ 10 เรื่อง ส่งเสริมให้คนดีได้ปกครองบ้านเมืองครับเพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้ผู้ว่าหมูป่าผู้ว่าคนดีมาครองเมืองปทุม ก็ผมขอฝากเรื่องราวความ อัปยศอุสู ส่วนเรื่องสวยเนี่ยเป็นไปตามคลิปเสียงครับ
พี่แล้วเดี๋ยว
กำลัง
ไอ้ที่พี่ขอความเห็นนั้นมานะไอ้ที่ขอให้ยกเลิกผังเมืองอ่ะพี่ต้องไปตั้งเป็นกลุ่มอ่ะเอากลุ่มไอ้ที่มันมีใบอนุญาตทั้งหมดอ่ะ ตรงนั้นอ่ะ
ครับ
แล้วมาลงชื่อแล้วขอเปลี่ยนผัง
10 คน ครับครับ
พี่ต้องเป็นตัวนำให้เขาให้ผมไปแล้วค่อยมาหามาพบผมอย่างเงี้ยพี่จะได้เครดิตเยอะแล้วก็อะไรหลายๆเรื่องช่วยเขาพี่เข้าใจว่า
ครับครับ ครับ ครับครับได้ครับ
ไม่ใช่ไปทำกันอย่างนี้
ครับครับได้ครับ
พี่ไปทำ มันจะได้มี power ไม่ใช่เอาแค่ลงเดียวพี่ไปตั้งเนี่ยกลุ่มทั้งหมดเนี่ยไม่ต้องไม่สนใจเพราะว่าพวกเนี้ยตอนเนี้ยที่มันมีปัญหาเพราะว่ามันโดนเก็บสวยอยู่พี่รู้เปล่า
ครับครับ รู้ครับนะ
นั่นแหละพี่ไปเอาพวกเนี้ยมารวมกลุ่มมาแล้วมาหาผมแล้วผมมานั่งคุยที่ห้องประชุมแล้วผมก็จะบอกว่าทำอย่างเงี้ยก็มาแก้ผังเมืองเราต้องค้านว่าเรามีไม่มีของอะไรเงี้ยแล้วเราก็มีมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะมันจะได้เป็นรูปธรรมนะพี่นะขอด่วนเลยนะเนี่ยมันจะได้เพราะตอนนี้มันกำลังแก้ผังเมืองอยู่
ครับครับ ครับ ครับครับได้ครับได้ครับ ได้ ครับผมครับได้ครับ ครับครับครับขอบคุณมาก
นะ พี่อย่าหายนะครับผม
ได้ครับไม่หายครับได้ครับครับ
ครับครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดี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 ครับ
แล้วต้องไปดูว่าคลิปเสียงเจ้าของที่ยันว่าสวยมีจริงอ่ะ เป็นข้าราชการสังกัดกระทรวงไหน กรมใด เกี่ยวข้องกับเรื่องใบอนุญาตรง4หรือไม่ ไอ้ที่ถูกเก็บสวยมีกี่โรง ก็ต้องไปถามจากท่านเจ้าของคลิปเนี่ยนะครับ ผมกลับเรียนท่านผู้ชมที่เคารพกับเรียนทุกท่านว่า ธรรมาภิบาลไทย เราจะทำแต่เรื่องจริง เรื่องที่มีพยานหลักฐาน และเป็นประโยชน์ต่อประชาชนแม้ว่าเราจะถูกกดดันสารพัดรูปแบบ แม้เราจะโดน 40 49 41 พลเอกที่ไม่จบจปรนะครับไอ้พลเอกที่คลิปเสียงเนี่ย เรายังไม่ได้เปิดฮะ พลเอกคนนี้ไม่ได้จบจปรครับจึงไม่ค่อยมีความรักชาติไม่รักความยุติธรรม วันนี้เราต้องพูดความจริงว่า เครือข่ายบอยล็อบบี้ยิสต์ในปทุมธานีมันมากมายนะฮะ มันมีทั้ง ต้นล็อบบี้ยิสต์ผลล็อบบี้ยิสต์นอนหนูล็อบบี้ยิสต์ ไอ้เครือข่ายล็อบบี้ยิสต์เหล่านี้มันไม่เกรงกลัวไม่ละอายต่อใจ ไม่มีหิริโอตตัปปะ ไม่รักชาติและบ้านเมืองครับ ครับท่านผู้ชมครับก็ผมพัชระผู้เจริญภักดีวันนี้ก็ผม ขอขอบคุณท่านผู้ชมครับขอบคุณครับ